เปตพี
ยังลงไป
คำว่าเปตะก็คือคนทั่วไปไม่เปรตนะคำว่าเปตชนก็คือวิญญาณที่ไร้ญาติล้มหายตายไปนานแล้วไม่มีญาติไม่มีพี่น้องไม่มีผู้ใดใครทำบุญอุทิศให้
ลงไปได้อยู่ ลงไปบ่ได้เขาก็สิบ่บอกเขาเนาะ
เรียกว่าญาติเปตพี แล้วการที่สาม อุปเปตพี
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นครับแม่โขงออนทัวร์ครับในช่วงสายๆครับที่อำเภอหนองสูง
ก็คือมีอุปการะคุณเช่น บิดามารดา เมื่อล้มหายตายจากไปแล้วเราก็ทำบุญอุทิศให้
จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาเอาบุญพี่น้องภูไทยหนองสูงครับ
พูดง่ายๆพระเศรษฐีเหมือนท่านมหาพูด
พิธีวางศิลาฤกษ์พระอุปคุตครับพี่น้องครับ
สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาการประเรียน
อยู่กลางน้ำหนองสูงเลยครับพี่น้องครับเพื่อจะสร้างพระพุทธรูปครับ
สร้าง กุฏิเสนาสนะต่างๆก็อุทิศให้คนนั้นอุทิศให้คุณพ่อนั้นคุณแม่นี้
หน้าตัก 9 เมตรและก็สูง 13 เมตรครับวันนี้ครับ ผมก็ยังอยู่กับ
คืออุทิศให้เป็นพลีกรรมเรียกว่าอุปเปตพี
ทีมงานครับช่องดังครับภูไทยดำเอ็กเวเจอร์ครับ สวัสดีครับ
บิดามารดาผู้
ครับ
สวัสดีครับ
ล้มหายตายไปแล้ว
วันนี้มาเอาบุญครับสาวภูไทยงามด้วยครับ
เราก็ทำบุญอุทิศให้
พามาทินภูไทย
แม่แล้วครับวันนี้เขาอยู่กัน
ทินภูไทย
ยาวๆเลยครับ
ที่เราทำอยู่นี้
ภาคกลาง <laughs> ทินไทยภาคกลาง
เรียกว่าเทวตาปลี
จุดนี้ครับจะเป็นพระพุทธรูปกลางน้ำและกันในช่วงแรกจะมี
ตั้งแต่ภูมิมานังเทวานัง 16ชั้นฟ้า15 ชั้นดินชั้นอินชั้นพรหม
สตรีทฟู้ดถนนคนเดิน
ครับ
ครับอยู่ริมหนองน้ำเลยครับ
แล้วก็อัญเชิญ
เจ๋วเลย
ครับ
วิญญาณมาต่างๆแล้วก็ที่พระท่านมานั่งอยู่สี่
เป็น หมู่บ้านจำลองครับหมู่บ้าน
ครับ
ทิศนี้ญาติโยมก็จะสงสัย
จำลองของหมู่บ้านภูไทยหนองสูงเดี๋ยวไปเพิ่มกันจังหน่อยครับ
ในกิจวัตร10อย่างจะมีอยู่ข้อหนึ่ง
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังเริ่มพิธีครับพี่น้องครับ
ให้ส่วนบุญ
10 โมง
เราจะให้ส่วนบุญนี้ให้แก่ใครให้แก่ดวง
10 นาที เริ่มงานครับ
เริ่มแล้วครับ
วิญญาณที่อัญเชิญมา
เริ่มปลุกเสกครับพี่น้องครับ
ปลุกเสก
ตั้งแต่ภูมิสถาน
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดมุกดาหาร
มานังภูมิ
ครับ
นะครับ
เทวดาและกับ
เป็นข้อท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับ
วิญญาณต่างๆที่ล้มหายตายไปแล้ว
คุณเขาล้อมรอบแล้วก็ล้อมรอบพระ
ครับ
เราบอกในเขตการ
อุปคุต
ครับ
ปกครองสหสีก็คือมีเจ้าพ่อหลักเมืองเป็นประธานและกับวิญญาณที่เขา
คุณเขาล้อมรอบแล้วก็มีพระอุปคุตตั้งอยู่กลางน้ำนะครับ
ภูเขาที่หนองสูงสวยงาม
ตายโหงตามข้างถนนหนทาง
สวยงามครับ
เลยครับ
พวกนี้
สวยงาม
เป็นแหลมมันคล้ายๆภูเขาฟูจินะ
แล้วก็เราอัญเชิญเข้ามารับเครื่องพลีกรรมตั้งแต่ภูมิเทวดาก็มีหลายชั้นหลายภพหลายภูมิ
ครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันครับพี่น้อง
แล้วก็เลยเชิญมาตรงนี้ให้มารับรู้ว่าฝัง
ลมแห้งๆครับมื้อนี้นะ ลมแห้งขนาด
จะหาไปฝ่ายเทวดา
ครับพี่น้องอันนี้จะเป็น
พระเสื้อเมืองทรงเมืองพระหลักเมือง
น้ำหนองสูงครับน้ำหนองสูงที่
พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
มุกดาหารครับ มี FC อยู่มุกดาหารอยู่บนนอกครับ
พระสยามเทวาธิราชนี้
สวัสดีในช่วงสายๆนะครับ 10โมงครับ
เป็นเทวดา
นี่คือบรรยากาศ
ที่ฝ่าย
สดๆครับที่เมืองภูไทย
ที่ติดต่อ
อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารครับข้างหน้าครับนี่
พระหลักเมืองนี้ที่ เทพารักษ์หลักเมืองแห่งเป็นเสมือน
เตรียมที่จะวางศิลาฤกษ์ครับอยู่กลางหนองน้ำเลยครับแล้วก็
เรียกอินจากสีโลมาถึงสีโล
ในส่วนที่ตรงนี้ครับจะเป็นพิธีครับพิธีครับ
พระอรหันต์
กำลังจะปลุกเสกครับ
มีความไม่หวั่นไหว
ตามจริงงานเพื่อนจะพากัน
เพราะฉะนั้น
ทำพิธีปลุกเสกอยู่กลางน้ำเพียงแต่ว่าวันนี้มีฝนครับเพื่อนก็เลยย้ายพิธีมาเฮ็ดอยู่ไอ้ใต้อาคารครับ
ที่เราทำอันนี้ และกับพระ มีความสำคัญ
สวัสดีครับแม่น้องไผ่ครับสวัสดีครับ
มีความสำคัญในพระพุทธศาสนา
สวัสดีด้วยครับพี่น้องสุขปายสุขุสุคนครับ
ตั้งแต่ครั้งสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช
ครับในนี้อยู่กันยาวๆเลยครับพี่น้องที่
สร้างพระเจดีย์ 84,000 องค์
อำเภอหนองสูงครับ
สร้างพระเจดีย์
ลมแห้งครับลมแห้งหนาวใส่สงกรานต์ครับ
84,000องค์ พอสร้างเสร็จแล้วก็มีความ
พายุเข้าครับ
ศรัทธากลัวว่า
ครับ สวัสดีครับ คุณพี่ตะวันนาคน้อยแม่น้องไผ่
คนเสนามารเนี่ย จะมาทำให้เดือดร้อนคนในนักเลงทั้งหลายเนี่ยจะมาทำให้เดือดร้อนทุกวันเนี่ยพอมีงานทีมก็ตีกันแล้วทะเลาะกันวิวาทกันจ้างมาเป็นแสนๆยังไม่จะทำอะไรเลยตีกันแล้ว
อยู่ในตะกร้าครับ ครับอยู่ระหว่างการ ปลุกเสกทำพิธีครับ ในบุญนำกันสุขุสุคนครับพิธีปลุกเสกพระอุปคุตครับ
ต้องสั่งระงับดับ เรื่องงาน เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็มีให้เห็นเป็นปรากฏ
เตรียมวางศิลาฤกษ์พระอุปคุตครับ
พระเจ้าอโศกมหาราชก็มีความกังวล เป็นห่วงมาก
เป็นงาน
กลัวพลเสนามารทั้งหลายหรือพลมารทั้งหลายจะมาก่อเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนเกิดความวุ่นวายการงาน
ยิ่งใหญ่ครับของชาวหนองสูงครับสวัสดีครับคุณพี่จ๊อบ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม15ท่าน17 ท่านสวัสดีครับ
สมโภชพระเจดีย์ 84,000 องค์ใน7 ปี
พี่น้องบรรยากาศครับ
7 เดือน 7 วันนี้จะไม่สำเร็จไปด้วยดี ก็เลย
วันนี้
ไปถามใครว่าพระอรหันต์พระองค์ไหนที่มีฤทธิ์มีเดชมากที่สุด ที่จะควบคุมงานได้
จุดนี้ครับจะกลายเป็นบ่อนท่องเที่ยวที่สำคัญ
ก็ประสานในสังฆนายกในที่ประชุมสงฆ์ก็เสนอมามีมหาเถระอุปคุตองค์หนึ่ง
ของชาวอำเภอหนองสูงครับพี่น้อง ครับอันนี้คือแผ่นศิลาฤกษ์ที่
ท่านมีฤทธิ์มีเดชมากท่านจำศีลอยู่ที่
เตรียมที่จะปลุกเสกครับพี่น้องครับ
ทะเล เรียกว่าพระบัวเข็มทางนี้ภาคเหนือภาคพม่าเรียกว่าพระบัวเข็มก็เรียก เพราะฉะนั้นพระอุปคุตนี่ท่านจำศีลอยู่ที่เหนือทะเล ต้องให้แต่พระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญามีฤทธิ์ มี
ครับพี่น้อง
แบกนาคาแบกน้ำลงไป
ตอนนี้ผมครับได้ดับอยู่กลางน้ำเลยครับเมืองหนองสูง179 ปีครับ
พระ
เป็นสะพานบุญครับพี่น้องเช็คอินครับ
ราชาก็เห็นสงสัยว่าเอ๊ะพระองค์นี้ผอมเหลือเกินยังไงนี่คือแค่พระทรงอภิญญาเนาะ
จุดเช็คอินที่อำเภอหนองสูงครับพี่น้อง
แต่ในทรงอิทธิบาทสี่
นี่ครับ
พระวิริยะจิตตวิมังสาท่านทรงอิทธิบาทสี่ตลอด
ตอนนี้ครับ ก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
จำเลยพระจึง
มุกดาหารครับมาเป็นประธานในพิธีครับ
จำศีลอยู่ที่ทะเล กรัตนาท่านก็รับอาราธนา ขึ้นมารักษางานเพื่อให้เกิดความสงบ พอมาถึงท่านก็ไม่สนใจไม่พูดอะไรเลยพระนักเลงพระอุปคุตพระปราบนักเลง
กำลังจะเริ่มงานครับ
พอมาถึงเสร็จท่านกลับ ใครจะเป็นหัวหน้ามารคือพญามารมาลาธิละ พระอุปคุตเถระเหมือนกันเอาผ้าตะคดเอวนี่แหละที่มัดเอวเนี่ย
เพิ่นจะพากันสร้างพระพุทธรูปพี่น้องพระอุปคุตนะครับ
ออกมาเสร็จปุ๊บมาแล้วก็จับพญามารมาลาธิละก็ผูกไว้ในโยม
อยู่กลางน้ำหนองสูงครับ จะกลายเป็น
ผูกไว้บนยอดเขา
แลนด์มาร์คแล้วก็เป็นบ่อน ท่องเที่ยวครับเที่ยวทำบุญครับที่อำเภอหนองสูงครับไปไทยมาเที่ยวที่
ไม่ต้องให้ไปไหนละ 7 ปี 7เดือน 7วัน พญามารมาลาธิละก็โอดครวญอยู่อย่างนั้นนะว่าโอ้ยไปไหนผจญด้วยพระพุทธองค์เนี่ย
จังหวัด มุกดาหารในปีหน้าพี่น้องเอ้ย วางแผนได้เลยครับมาเที่ยวที่ อำเภอหนองสูงแล้วก็ไปเที่ยววัด
ก็แค่ น้ำท่วมก็ดีแล้วแต่ทำไมลูกศิษย์นี่ดุเหลือเกินนะ
พญานาคครับพี่น้อง บ่อนท่องเที่ยวถือว่ากำลังได้รับความนิยมที่จังหวัดมุกดาหารครับ
เอาผ้าตะคดที่จะไม่ทำอะไรเลยว่างั้น อยู่ๆก็มามัดไว้บนภูเขาตากแดดตากลมตากฝน หมดฤทธิ์พญามารนะโยมพญามารมาลาธิละมีเดชมีฤทธิ์มาก
บุญกันเด้อพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ
เอาหนังหมาเน่าได้คล้องคอ สุนัขเนี่ยเป็นลางอาถรรพ์ได้ คนมีฤทธิ์มีเดชว่าเอาปรากฏเอาหนังหมาเนี่ยคล้องคอแล้วก็ผ้าตะคดเอวเนี่ยมัดไว้บนยอดเขา7 ปี 7 เดือน 7 วัน ก็เลยยอมแพ้ พลเสนามารบริวารทั้งหลายเห็นเจ้านายมีฤทธิ์มีเดชขนาด
วันนี้ก็ ลมแห้งครับพี่น้องลมแห้งลมพายุครับพายุเข้า
โอ้ขนาดนี้เราเป็นพลเสนามาร
แต่ว่าฝนบ่ตกครับมีแต่ลมครับพี่น้อง
หลบหนีหมดเลยไม่ไปไหนเลยไม่เข้ามาใกล้เลย
รักษาสุขภาพด้วยครับช่วง นี้นะครับเพราะว่า
ก็เป็นเหตุให้ฉลองบรรพาเจดีย์
รู้สึกว่าอากาศมันแปรปรวนครับพี่น้อง
84,000 องค์สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
รักษาสุขภาพครับกินน้ำอุ่นกินน้ำ
เพราะฉะนั้นที่เรามาสร้างพระอุปคุตนี่
ชุ่มคอนะครับเพราะว่า
เป็นพระที่มีฤทธิ์ มีเดช
มะนาวน้ำผึ้งครับพี่น้อง
เวลามีงานที่พระธาตุพนมเราก็มี
อย่าเป็นหวัดครับพี่น้องมันสิยากนะ
อาราธนาเชิญพระอุปคุตมารักษางานพระปากนักเลงทีนี้ก็ได้เวลาและปักตูเสร็จแล้วก็
จุดนี้ครับเป็นจุดที่ วิวสวยงามครับอยู่กลางตัวเมือง
ขอถวายความเคารพขออนุญาตประกอบพิธีกรรมบำรุงบวงสรวงเป็นอันดับต่อไปอาจจะมานั่งทุกคนอาตมาจะได้เชิญแขกนะ
หนองสูงครับเป็นเมือง อยู่กลางภูเขาล้อมรอบมองเนี่ยนะครับมาในช่วงหน้าฝนหรือว่า หลังฝนตกน่าจะเห็นเมฆหมอกลงต่ำครับจุดนี้นะ
คนใดใครก็ได้มานี่พฤหัส
อยู่ห่างจากตัว
มาตรงนี้เดี๋ยว
มุกดาหารนี้น่าจะบ่เกิน 60 กิโลเมตรครับจุดนี้ครับพี่น้อง
อาจารย์จะได้ ไม่ต้องเปลี่ยนมานั่งเป็นเพื่อน
เป็นรอยต่อระหว่าง
ไม่ได้มานั่งเป็นเพื่อนเนาะ
กาฬสินธุ์กับมุกดาหารครับหนองสูงคำชะอีมุกดาหารครับ
มานั่งตรงนี้จ้ะนะพระอาจารย์จะเชิญแขกต้องมีคนนั่งด้วยนั่งก็เพียบเลยจะนั่งนานเลยนะ
เมืองภูไทยครับเมืองภูไทย เมืองภูไทยหนองสูงครับเพิ่นว่า
นั่งนานอยู่นั่งพระเพียบเลยจ้ะพระเพียบมาตรงนี้
มีเพียง2 หมู่บ้านที่ไม่ใช่ภูไทยครับที่หนองสูงก็คือ
นั่งไปทางโน้น อาจารย์จะประกอบพิธีกรรมบังบวงบวงสรวงเป็นในรอบต่อไป
ชนเผ่าไทยอีสานครับ นอกนั้นเป็นภูไทยหมดเลยครับพี่น้อง ครับ มื้อเช้าก็มืดครึ้มๆทำท่าฝนจะตก พอ8 โมงเช้าแดดเปรี้ยงเลยค่ะแม่นแล้วครับ ตอนนี้ก็ลมแฮงๆครับเพิ่นว่าฝนตกก็ตก2-3เม็ดครับพี่น้องเอ้ยตกก็บ่พอเปียกดอกครับแต่ว่าอากาศหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย หนาวเมษานี่มันหนาวที่ใจเด้ครับพี่น้อง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหลือปีแล้วครับพี่น้องได้บุญนำกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสุขโตสุขิโตปวโล นะโมกุกุสันโธพุทธเสโธ นะโมโกนาคมโนพุทธเสโธ นะโมกัสสโปพุทธอังโค
อากาศหนาวๆสิครับเล่นสงกรานต์นี่คือสิบ่ได้เนาะครับเนาะใส่ใช้ห่มผ้าเล่นน้ำสงกรานต์ครับ
นะโมโคตโมโลกหิโต นะโมเมตไตรโยมหาวีโรปัญจพุทธานามามิหังอหังวันทา
มี FC อยู่หนองสูงอยู่บ่น้อครับตอนนี้ผมอยู่หนองสูงมุกดาหารเด้อครับเมืองภูไทยครับ
มิ นะโมภควเต
เมืองภูไทยหนองสูง พิธ
ไพศาลรุไพฑูรย์ประภา
ี ปลุกเสกครับพี่น้องครับพุทธาภิเษกพระอุปคุตครับเพิ่นจะก่อสร้างอยู่กลางน้ำหนองสูงเลยครับ
ราชายตถาคตายารัตเต สัมยัมสพุทธายะ
ซึ่งจะเป็นแลนด์มาร์คบ่อนท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาว
โอมไพเชสเย โอมไพเชสเยโอมไพเชสเยสมุทกเตสวาหะสวาหาย
จังหวัดมุกดาหารครับ
พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโลกนาถังอภิปูชยามะ สาธุอุกาสะข้าพระพุทธเจ้า ขออาราธนา พระมหากรุณาคุณ พระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณ อีกทั้งพระอภิญญาพระปาฏิหาริย์บุญญาธิการ ท่านผู้ทรงบุญญาธิการอิทธิฤทธิอิทธิฤทธิงสบารมี แห่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ผู้ทรงยิ่งด้วยสัทธาธิกะวิริยาธิกะปัญญาธิกะ ทรงเป็นนาถะแห่งไตรภพอีกทั้งพระสยามภูญาณ พระสัพพัญญูยุตยานคุณพระยมกปาฏิหาริย์พิทายานสี่อภิญญาหกสมาบัติแปดอัฏฐังคิโกมัคโค คุณพระนวโลกุตละธรรมเก้าคุณพระปัจเจกพุทธเจ้าคุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสังฆเจ้า14คุณพระอาจารย์เจ้า10คุณบิดา21คุณบรรดา12คุณลม6คุณไฟ7คุณอากาศธาตุ10อักขระ33คุณอักษร44คุณพระอภิธรรม7พระคัมภีร์ คุณพระฤาษีมุนีทั้ง108ตนทรงพจน์เรืองฤทธิ์ คุณพระเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์คุณพระอุโบสถและเสมาคุณพระสารีริกธาตุคุณพระธาตุคุณพระมุนีนาถคุณมาตุรี
แม่ไผที่จะเดินทางมาเที่ยวที่หนองสูงของแม่ค่ำมื้อนี้ครับที่ริมหนองสูงครับ ในช่วง5 โมงแลงก็จะมีถนนคนเดินครับพี่น้องครับถนนคนเดินผู้ไทยครับมาเที่ยวมา กินอาหารผู้ไทยกันได้ครับ ในนี้กับมื้ออื่นครับงานมี2มื้อครับ
แสนโกฏจักรวาลขออย่าได้มีภัยอันตรายทั้งหลาย
ผมก็เป็นครั้งแรกครับที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่อำเภอหนองสูงครับ กับมื้อแลงครับเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศถนนคนเดิน ผู้ไทยหนองสูงครับ
คุณพระสังโฆเมนาโถ คุณพระพุทโธสัตตปะกรังคุณพระพุทธังคุ้มคุณพระธรรมังกันคุณพระสังฆรักษาอิติปิโสภควาบาลมิตาจึงสาร ชัยสิทธิสัพพกิจประสิทธิภวัตุโว สาธุกาสข้าพระพุทธเจ้า ขออาราธนาบารมีแห่งองค์สมเด็จ
แม่น้องไผ่ครับในพิธีจะมีการ
จงเสด็จมา
แจกเหรียญ
เกล้าเหนือผมข้าพเจ้า
แม่น้องไผ่สนใจไหมครับ ถ้าสนใจผมจะเก็บไว้ให้
ข้าพเจ้าขออัญเชิญพา
หรือว่า FC ท่านใดจะได้ผมจะเก็บไว้ให้ครับ inbox มาหลังไมค์นะครับ ให้ฟรีครับส่งให้ฟรี
ข้าพเจ้าขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสายสัมภารข้าพเจ้าขออัญเชิญประการเป็นดวงใจข้าพเจ้าขอราธนาพระพุทโธจงเสด็จประสิทธิกลางดวงไทย อย่างไรทำการใดๆเมื่อใดที่ใดผู้ใดภายใดจะได้เบียดเบียนมีทาง จะได้ประมาทพลาดพลั้งเผลอผิดเตชะคุณครูบันทิยานเลิศล้ำช่วยทำจุมาอวยอวยพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ สัพพกิจประสิทธิภวันตุโอ
สาธุ ครับบรรยากาศครับ เข้าสู่พิธีเริ่มงานแล้วครับพี่น้อง ไปบุญกันเด้อครับพิธีวางศิลาฤกษ์ พระอุปคุตครับ
สมันตา ยังกวาเรสุ อนารกจันโตเท วันตา สันธัมมังมุนิราชสาสุนันโตสังฆโม กันทัง หังเกงกาเม ยโรเว กิริสิการันทันเล จันดาริงเก วิมานเน เอ มเป รันเท ยังกาเม สารุ วนา ทา เน เก หาวะโต มิ เต
ตอนนี้ครับลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
โอมาจยันตุงเทวาย ชาราตา วิสาเม ยันทา ขันธัมมนังพัน เอ ทันตายสันติเก ยังมุนิวารวจนัง กายโหเม สุนันตุ อัมมัสสวนกโร หายังภทันตัง อัมมัสสวนกโรหายังภทันตัง อัมมัสสวนกโร หายังภทันตัง อัมมัสสวนกโร หายังภทันตั ง วันทิตวาอาจริยปาทัง เมสังขาริยาสังมิทยายังสัพพโตสังวินาสันติ สิริเขมเหยามิโรจยามังมเหสรังวสุนทเทเว สัพโพธิยาสังเกตุมหาระเศรษฐี โอมพระโอมตระนีกุมปีตัมปริยาปริวเรหิอากาศยากาศเนหิ นมานิฐานาโคปัทวิยปริพานโตสุขติสัมพันธัง บริมาติสังกตาราโตจมหาราชาริสาภะเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะตุเกจา อาคเนยสมิงกันตโพจมหาราชาริสาภะเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะตุเกจา อากินาตเมวรุณโกจมหาราชาริสาภะเกเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะตุเกนะจา อาริสมิงเทวาจมหาราชาริสาภะเก เตปิตุมเหหนุรักขันตุหาโรคเยนะสุเขนะจา ปัจฉิมัสมิงวิโลปักโขจมหาราชาริสาภะเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุหาโรคเยนะสุเขนะจา อายสมิงนาโคจมหาราชาริสาภะเค เตปิตุมเหหนุรักขันตุหาโรคเยนะสุเขนะจา อุตรสมิงกุเวโร จมหาราชาริสาภะเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุหาโรคเยนะสุเขนะจา อีสานสมิงยักขาจมหาราชา อิสาภะเคเตปิตุมเหหนุรักขันตุหาโรคเยนะสุเขนะจา ปุริมาติสังทตระโถทักขินเตนะวิรุณโก ปัจฉิเตนะวิโล
พี่น้องครับ
เวโร
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทำพิธีปลุกเสกอยู่ครับ
อุตรังติสนจัตตาโล เตมหาราชาโลกปาลายสัสสิโต เตปิตุมเหหรุรักขันตุหาโรคเยนะ
รู้สึกว่าจะมีฝนลงเม็ดแล้วครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเขาย่างไปชมบรรยากาศอยู่ ตรงกลางน้ำบึงครับว่ามันเป็นยังไงครับผมก็มาครั้งแรกครับพี่น้อง
จันโทจาสุริโย
คือบรรยากาศจะเป็นสะพานครับสะพาน
มโนจะเสยยาพิทางพุทธปัสนา
สะพานแดนศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องจุดที่เพิ่นจะวางศิลาฤกษ์ครับอยู่กลางหนองน้ำสูงนะครับพี่น้อง
ธรรมปัสนาสังฆปัสนาพุทธกรวตาธรรมกรวตาสังฆกรวตา
ตรงกลางเลยครับ จะเป็นพระที่มีความใหญ่สูงครับพี่น้องครับ หน้าตักนี่กว้าง 9เมตรสูง 13เมตรครับ อยู่กลางน้ำหนองสูงอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเลยครับ
เอหิสมาคันตวาสัทธายาอากาศทันตุติโตจาสุราโคจาเทวเสโถจาเทวุญญโกจา
นี่ครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศความสวยงาม
จรังวาติทังวาเนสินนังวา
กลางตัวเมืองหนองสูงเลยครับพี่น้องจะเป็นเมือง
สยานังวารัตติงวาเทวาวังสัพพตาตาราคันตุมหาเทวัน
ที่มีภูเขาล้อมรอบครับพี่น้องภูเขากระบสูงครับแต่ถ้าเมื่อใดที่มีฝนตกนี่ครับหลังจากฝนตกนี่น่าจะมีเมฆหมอกลงต่ำครับพี่น้องจะเป็นเมืองที่มีความสวยงามครับเมืองนี้นะ
ต โอมครูเทวานมาม
แล้วก็ในช่วงแรกของมันนี้ครับทีมงานครับผมแม่โขงออนทัวร์แล้วก็ ผู้ที่ดำครับจะพาไปเลาะบึงบรรยากาศถนนคนเดิน
ิ ข้าพเจ้าขอยอก่อนจรีด้วยความยินดีน้อมเคารพกำนับนบคุณครูผู้เฒ่าก่อนเก่าปัจจุบันครูเรกและครูยาน
เมืองภูไทยหนองสูงครับ เพิ่นจะจัดให้ เที่ยวชมนี่ 2มื้อก็คือ มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นครับช่วง5 โมงแลงเป็นต้นไปครับ ไปเบิ่งบรรยากาศวิถีภูไทยนะครับ
ครูว่านและครูยาครูตำรับครูตำรายครูเอกครูตนกถาครูละวกขอและ
เป็นไงครับพี่แขกครับเป็นยังไงบ้าง ได้บุญแล้วเนาะ
ครับผม
ก
<laughs> พี่น้องเลย
กาครูอักขระพร้อมใจ
พากันมาเอาบุญครับพี่น้อง
มาเอาบุญครับ
ที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาเราเรียนมาข้าพเจ้า
โอ้บรรยากาศดีมากเลย
แม่นแล้วครับเป็นการเป็นบ่อนท่องเที่ยวสำคัญของชาวภูไทยเนี่ยบนนี้ฮะ
ขออัญเชิญขอราธนาบุรพาและครูบาอาจารย์ทั้งหล
ยาง
ครับ
าย
ไม่โกงยางมาเลย
ไปย่างชมสะพานเนาะครับเนาะครับกลางน้ำผมเนาะครับไปครับไปน้ำกันครับพี่น้อง
ให้มาประชุมณปริมณฑลพิธีแห่งนี้และก็จงมาช่วยเกื้อหนุนในงานนี้ก็จงมีณ
ครับ ตอนนี้ลมแรงมาครับพี่ไซมอนครับ
กาลบัดนี้เถิด
ลมแห้งลมแห้งนี่เบื้องนี่ครับนี่ลมแห้งอากาศหนาวครับ
พุทธังบันทิ ตวา
ลมแห้งอากาศหนาวหนาวครับตอนนี้นะ
ธัมมังบันทิตวาสังฆังบันทิตวา
บ่น่าเชื่อว่า ในช่วงเมษายนนี่ครับมีพายุเข้าแล้วก็
ทางอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
อากาศหนาวคล้ายๆในช่วงเดือนธันวาคมแล้วครับตอนนี้ครับ อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ 19-20 องศาตอนนี้นะ พี่น้องรักษาสุขภาพด้วยครับ
อาราธนาเชิญบิดามารดาของเราปัจจครูอาจา
บ่เป็นไข้บ่เป็นหวัดบ่เจ็บคอนี่ ถือว่ามีความสุขแล้วครับในช่วงนี้ครับเพราะว่า
รย์
ระวังแฮงครับย้านโควิดพี่น้องเอ้ย
คุณฤาษีนารอดคุณฤาษีนารายณ์คุณฤาษีตะ
โอ้
วัน คุณฤาษีตะไอคุณฤาษีกระยาโกคุณฤาษีอินสวนคุณฤาษีกัสสปะคุณฤาษีชมงคล
ครับพี่น้องครับ
อินทชลุกนักสิทธิยาแม่ปาธรณีแม่พระองค์คาพระเพลิง
เป็นเมืองที่อยู่กลางขุนเขาครับพี่น้อง
อามา ย พระเยซูเป็นเจ้าฟ้าอวยพรให้เจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพพายุดาเราพื้นพระปัตตปิโย
อากาศมันจะมีจุดเช็คอินแห่งใหม่ของชาวหนองสูงครับเป็นทาง ระเบิดภูเขาพี่น้องเอ้ยสวยงามด้วยครับ แม่โขงออนทัวร์เจ้าชอบหมอลำบ่มักคือกันครับมักครับ
ที่เบอร์ 408 นารถในสัพพพุทธวิญญาณ
หมอลำมักหมอลำผู้ไทยครับมักแห้งครับ
หมู่ภาคหมู่บาคุณผู้เฒ่าผู้บ่าวผู้
เฮาเสียงสวรรค์นะ ปลาคอใหญ่สินะ
สอนโลกและก็ที่สถาพรก็
ม่วนแห้งครับแล้วก็เสพสด คอยน้องที่สายฝนแล้วก็
มีนางกาลบัด
นึกเพลงเรานะครับม่วนแห้งเด้ ครับพี่น้อง
ดวงที่พาอยู่บนฟ้า
อันนี้จะเป็น คาถาบูชาพระอุปคุตครับ
อภิวาทละโน
บ่าวผู้ที่ดำครับเพิ่นมาขอพร
สมเด็จพระพุทธศาสดา
พี่น้องเอ้ย ครับ
ดวงเทวาดวงวงทรงแสดงความสวัสดี เจริญศรีตามระบอบถึงข้าขอนอบน้อมในพระธรรม สำหรับขจัดมืดมนคนที่จิตอิจฉา
ครับบรรยากาศครับ อันนี้แม่นจุดที่เพิ่นจะสร้าง
นำมาสู่ชีวิต
พระอุปคุตครับอยู่กลางน้ำพี่น้องเอ้ยไปบุญกันครับพี่น้อง อย่าลืมซื้อด้วยครับ913ครับเลขครับพี่น้อง
วาจา
ไปดูหมอลำที่สารคาม ผมจบอยู่สารคามมาเด้อครับ ผมจบดนตรีมาเด้อครับ หมอลำไพบูลย์เสียงทองสารคามลำซิ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่เทิงแพสะพานอยู่กลางน้ำด้วยครับตอนนี้นะ บรรยากาศครับพี่น้อง คณะเพชรลำเพลินเนาะเพชรลำเพลิน โอ้ลมแห้งหลายไหม ลมแห้งๆครับ พี่แขกครับเมื่อกี้ FC ถามหาตัวเด็ดนะ
ตัวเด็ดเหรอครับ
ผมได้แล้วผมมา913แล้วครับ
<laughs> โอ้ยบ่แม่นดอกครับอย่ามาถาม <laughs> บ่แม่นครับบ่แม่นเลยผมไม่แม่นแล้ว
มื้อใดครับมื้อใด ถ้ามีโอกาสก็ถ้าผมว่างก็สิไปนำมานะเบิ่งหมอลำอยู่สารคาม
เอาพิธีอย่างพิธีวาง
พิธีวางศิลาฤกษ์พระอุปคุต
ศิลาฤกษ์พระอุปคุตเนาะ
ครับ หน้าตัก 9 เมตรสูง 13 เมตรครับ อยู่กลางภูเขาแล้วก็กลางหนองสูงเลยครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวหนองสูงครับตอนนี้ครับพี่น้อง มาเที่ยว เมืองพุทธไทยหนองสูงนี่มาย่างถนนคนเดินครับ มีแลงวันเสาร์แล้วก็แลงวันอาทิตย์ครับ ได้เลยครับได้เลยแจ้งมาทางเพจ คุณพี่เซมอนครับ ผม inbox ไปหาในเพจใน Facebook นะจะบ่อ่าน Facebook นะอ่านเด้อครับเพิ่นอ่านนะครับมันบ่ตื่นนะ
เข้าครับออกจากหา
นั่น FC ทักมา
ฮะ
ผู้ไทยดำตัวนั่น
แม่น
แม่นแล้วตัวเป็นอาร์ตไทย FC นะครับจากอเมริกามาได้นี่
อเมริกาบ่ครับ
แม่นครับคุณพี่ซีมอน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ซีมอน
เออ
<laughs> เป็นคนไทยบ่ครับ
พี่เซมอน
อ๋อพี่ซีมอนเป็นคนไทยนะครับเนาะ
เซมอน ครับ
โอ้ดีใจหลายครับวันนี้มาที่ บ้านภูไทยนะครับบ้านภูไทยโนนสูง หนองสูงบ้านภูไทยหนองสูงจังหวัดมุกดาหารครับก็เป็นวันภูไทยนะครับวันภูไทยของทางอำเภอหนองสูงนี่แหละนะฮะอายุใกล้ๆกับ อำเภอคำชะอีกับภูไทยคือกันนะครับ
มันเป็นรอยต่อระหว่าง
เราต่อ
กาฬสินธุ์กับมุกดาหารครับ
ครับผมก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอแม่โขงออนทัวร์นะครับ
ประมาณนี้ ครับ
กันได้รวมทีมกันนะครับ นี่อย่างครับ
นั่น งวดหน้า93มาครับผมมียังครับมีแต่913มอบให้ครับงวดหน้าเต็มๆเลยขายเครื่องขายบ้านซื้อเลยครับ
เอ้ย <laughs> อย่าปานนั้น <laughs> เอาธรรมดาก็พอครับเอาพ่อซื้อสนุกสนานครับซื้อสนุกสนาน
เออ เอาพ่อของปากของคอเนาะ แม่นครับแม่นแม่นแม่น
อย่าไปเล่นเอาจริงเอาจังนะโอ้ยไฟรวยน้ำหวยหรอกครับ
แม่น โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวย่างชมบรรยากาศรอบๆหนองสูงกันแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวเฮาบอกว่าจะไปหา กินก่อนดีกว่า
ครับเดี๋ยวไปพักผ่อนครับเพราะว่ามื้อแลงยัง
นะ งานมื้อแรงครับ
อีกงานหนึ่งครับมื้อแลงนะ
มื้อแรง
เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนครับได้เลยครับขอบคุณครับคุณพี่ซิมอนครับ
เทพเท้าทั่วแดนดาวโดยหมด
ครับพี่น้อง มานำกันตั้งแต่มื้อคืนเลยครับพี่น้องแล้วก็อยู่กันอีกมื้อหนึ่งมื้อนี้นะ
ภูมิ โส รสช่อชั้นจบเบื้องบรรพตไตรจากสิ่งกำหนักทั่วสถาน
อยู่กับทีมงานปุยดำเอเวนเจอร์ครับมื้อนี้ครับ มาเอาบุญครับพี่น้องบุญผู้ไทยครับ <laughs> เมน้องไผ่ครับ
ทุกวิมานแมนจบ
เลข พระธาตุพนมนี่ออก 3งวดติดได้ครับ
ขอเคารพนบคำนับเทพยเจ้าทั้งเก้าพระองค์
<laughs> ผมก็โดนหัวแดงเต็มๆครับซื้อวันก่อนแล้วนะ
ทรงเรืองฤทธิ์สถิตทวาทัสราศี
แต่ก็ยังไปตรวจอยู่ครับเพราะว่าไม่ได้เอาลอตเตอรี่มานำครับ
มีพระอาทิตย์เทพทิมนากรทรงวราภรณ์โสภา
ย่างเล่นคืออยู่ริมโขงเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็สำคัญเลยมันมีภูเขาแล้วก็เลยแบบ ย่างได้แบบชิลๆเพลินๆพี่น้องแล้วก็อากาศเย็นมื้อนี้
ธรรมราชเรืองจำหลัดเริงรารัตนภาหาสีหราฤทธิคำรอน
อากาศเย็นๆครับ
พยานหนเหินเวหาเทระอาจด้วยเทวบริพาร
ตอนนี้การพิธีก็ยังทำ ปลุกเสกไปเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องน่าจะรอท่าน
ประดิษฐานอีสานศิสาธร
ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารมาร่วมงานด้วยครับพี่น้องพิธีเปิดนะ
อีสสิธรเทวบุตรปิสุนธิอรังการมุกดาหารไพจิตรสิริดุรงเห็นพยอง
แต่ว่ามื้อแลงครับมื้อแลงสิพาย่างเลาะชม ถนนคนเดิน หนองสูงครับแลงวันเสาร์ครับ วันที่2 เมษายน2565ครับ
แน่นองด้วยเทวบริพารประดิษฐานเป็นบุรพา อีกเทพโยดาพระอังคารทรงอลังการผ่องส
ตอนนี้จะเป็นสะพานครับสะพานเพิ่นเอิ้นว่าสะพานบุญครับสะพานบุญเชื่อมต่อไปยังเกาะกลางน้ำครับ
ีล้วนมณีเพทายมาศ เถลิงหลังอาทิตย์ประการสอนเสริญด้วยเทวบริพารประดิษฐานทิศอาคเน
ถ้าเพิ่นสร้าง พระอุปคุตแล้วเสร็จอยู่กลางน้ำครับจะกลายเป็นพระพุทธรูปที่มี
ย์
องค์ขนาดใหญ่ครับเป็นพระอุปคุตนะพี่น้องเอ๋ยจะมีความสวยงามเพราะว่า
อีกมเหสรเทว บุตรงามพระพุทธอีกองค์ทรงวราภรณ์ภูสิทธิ์ขจิตไปด้วยมรกตทรงคดสายเสยทยาน
วิวทิวทัศน์ด้านหลังจะเป็นวิวภูเขาครับพี่น้อง ภูเขาล้อมรอบเลยตัวนี้นะสวยงามอีหลีตัวนี้นะ ถ้ามาในช่วงหน้าฝนจะฟินไปอีกรูปแบบหนึ่งครับเพราะว่า ที่อำเภอหนองสูงครับกำลังได้รับความนิยมสายแคมป์หรือว่า
ของบริวารแน่นอัธนิต
สายเดินป่าครับพี่น้องครับ
ทิศทักษิณพนักนาว
มันมีบ่อนเด็ดๆในการเดินป่าเที่ยวชมวิวงามๆที่มุกดาหารพี่น้องเอ้ย
อีกพระเสาทรงเดชตริมาประเทศวิสาพรแสงอาราชรงามสรักทรงพยับอ้าวศึกอาทึกด้วยเทว
เป็นบรรยากาศนะครับเนาะเดี๋ยว
บริพาร
ผมกับบ่าวแขกคุยดำครับต้อง
ประดิษฐานหรดีทิศสา
ขอตัวไปพักผ่อนสักก่อนครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็
อีกเทพาพระพฤหัสบดี
ลุยงานทำคอนเทนต์หนักพอสมควรครับพี่น้อง แล้วก็ในช่วงเช้าก็
ทรงโสภีอาภรณ์พัดไพฑูรย์รัตนเรืองรอง
พาครับพามาชมวิธี การวางศิลาฤกษ์พระอุปคุตครับพี่น้องในช่วงแรกครับ
ทรงสายธงเยี่ยงญาติเทียงอนาถด้วยเทวบริพารประดิษฐานปัจฉิมทิศ
สิพาไปย่าง ถนนคนเดินภูไทยหนองสูงครับ อยู่อีกฝากฝั่งหนึ่งของหนองน้ำพี่น้องครับและพบกันเมื่อแลงนะครับ
อีกเทวริราหูอังเร
5 โมงแลงพี่น้องสิพาไปเลาะถนนคนเดิน ภูไทยหนองสูงจังหวัดมุกดาหารครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสุขุสุคนด้วยครับ
เรื่องมหิทธิเดชจบกระชอนพัดกังสาพรลังการ
พบกันเมื่อแลงครับ 5 โมงแลงเป็นต้นไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เลอเมธาเป็นอาจยังพุทธราชเป็นพาหนจดจนเทวบริ